นี่หยังนี่หยังเอา มาจับปุดโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้จกลงใส่กันเบิดเลย เอา มาหน่อยแม่ ไปใช้นะ เฮ้ย เจน เจน มาหน่อยแม่ ห่าน เธอเห็นฉันไหม ห่าน เธอเห็นฉันไหม เธอเห็นฉันไหม อ่ะเจน เจนเลย เจน เห็นป่ะ เธอเห็นฉันไหม สบายดีปะลุงสบายดี ทุ สบายดีปะลุง ทุได้ไหม ฮึพี่ช้าง ทุ อยากนอนบ่ เออเออ อยากนอนสิบ่เออวิทย์เออ เออ อืมอืม อืมเอาตัวเองนอนบ่ โอ้เท่แท้นี่ เธอเห็นฉันไหม เห็นบ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่มาแล้ว เจนี่จ้า เธอเห็นฉันไหม ฉันมาแล้ว อืม แม่นบ่ แม่นบ่เจนแม่นบ่ เธอเห็นฉันไหม ฉันมาหาเธอแล้วนะ แม่นบ่สบายดีทูกันทู ทูสบายดีปะลุง ทูกันที่ทู ปุ่มเอ้ยปุ่มสามจิกเอ้ย แม่นบ่เจนซื้อปุ่มบ่ เอาไปใช้นั่น ไปใช้มาดิ เอามา เธอเห็นข้าไหม ไปนอนไปนอนเอาขึ้นมานอนนะ ขึ้นมา ขึ้นมา เออเห็นวิตัวเองบ่วิตัวเองเออมานอนเนี่ยมามานอนเทิงกันได้มา อยากนอนนะบ่ปุ่มเอ้ย จุบปุ่มจุบปุ่มนั่งจุบปุ่ม โอ้ ว้าว อืมอืม อืมอืม อืม ว้ายอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด เอาไปไปชาหัวเด้อเออพูนทิ่มฮอนมบาดนี้ อ่า อืม เฮ็ดหยัง อืมลืมตึมตั้มพูนโอ้ย เอาคำตัวมาม่างนั่นพี่น้องเอ้ย มาม่าง สังกะสี สังกะสีหัว อ่านั่น เอาไว้เอาไว้ เก็บไว้ตี นาน นาน พูน ไปนะไปเบิ่งผีไปเบิ่งผีเด้อ อืม โทรเห็นข้าไหม วะเจน ตึดตึงตึงตึงตึดตึงตึง เบิ่งคักเด้อเฮ้ย อืมอืมอืมยุง ว้าเจ้าพี่น้องเอ้ยผู้อ๋อ ยุง ยุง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 ปุ่น อืมอืม ใช่ว่าอันช็อตนะ ช็อตยุงตัวแห้งนี่อยู่ในห้องตัว เสร็จกับตับได้เจนี่เอ้ยนี่นะอืม อู้อู้ อู้ มันในยุงนั่น จอมปุ้ม อืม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  อะปุ้มอะปุ้มอะปุ้ม นี่น้ำพริกยังนี่ เย้ ฮะ ใช่ใช่ เย้บ่เจนเจน ตุ่มตุ่มตุ่มบ่ ว้าเถิดปุ่น เสียงเสียงยังเสียงยา งานบุญ เท่แท้ ตาตะของเงียง เฮ้ย ของเงียงแท้เป้า เบิ่งโทรทัศน์ฝุ่นปะลุง อืม คือของเงียงแท้ อืม ปาตะ ขัดโฉกเบิ่งหนึ่ง อือฮึ ข้ามาแล้วสิบ่ ข้ามาแล้วเธอเห็นฉันไหมวะยิน บ่กินบ่กินจุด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 มันเหี่ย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 เบิ่งแน่จับนั่น ยายเอ้ยเบิ่งเบิ่งสิตั้งให้กินนี่มามาสิตั้งให้กินมา หยุดก่อนมือน่ะหยุดก่อน อืมเบิ่งหยุดจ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 ุดเอ้ยเจน ปัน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 บุญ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  พูนพูนอย่าเฮ็ด พูน พูน อืม ตัวจุกเอ้ย เฮ้ย yes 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 ว้าว เอามานี่มา ขอขอ ขอ ขอแน่ ขอ ให้แน่ติขอ ขอ โอ้ยเบิ่งแน่ทางย่างไปนั่น อยากได้เก้าแหละเอา เธอจะกินเปล่า เธอจะกินไหม เธอจะกินไหม พูนพูน นั่งหมุนแล้วว่านี่ หมุนเวียนแล้วแล้วว่านี่ ปุ้มปุ้ม ให้ขึ้นรถนี่ไป แป้นนี่คักแน่นี่ เจน เยอะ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  เออ เออ บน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 ในอุปกรณ์ตัวนี้ตัวทออีหยังของอีตู้นี้ เจนเก็บแม่ของอีตู้นะ เออ เก็บของอีตู้นี่ไว้กระซ่านี่ตัวทองอีหยังของเรานี่ อืม ปุ้ย ผู้ ปุ้ย อืม หึน ปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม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  นั่งลงที่ปุ่มนั่งลงปุ่มเออ อืม อืม ดูหน้าหลานฉันสิ อืม ป้ามุนไปเลยใส่ไม้นี่ อืม อืม หึนเด็ปุ่มเอ้ย เอาว้าวว้าว โอ้ my god มันยอดมาก โอ้บริจิโรบริจิโรวาย อืม ชิคุ ชิคุ โอ้เย่โอ้เย่บ่โอ้เย่บ่ อืม อืม อืมหมูตุ้ยแล้วว่ะตุ้ยแล้วว่ะ หมูตุ้ยบ่สามจุกบ่โอ้จูสามจุกหนึ่ง จุกที่สามหนึ่งนี่ชูนถูถูแน่ออกแล้วตัวนี้ จุกตัวออกเลย อืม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  อืม หึนได้มาเอ้ย เห็นได้หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยบ่นี่หมาน้อยบ่ เห็นบ่หมาน้อยบ่เออโจ้ ฮั่น เสียงยังอยู่ทางน่ะ ฮะ อืมอืม คนเฒ่า คนเฒ่าน้อย ควิก อ๋อ เย้ ฮะ ว้าว นี่คือตัวสิงตัวสร้างนี่หว่า เย้ ว้าว ตุ้ม เออเออ ขากบ่ อืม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  มันเท่บ่เท่บ่ ลุกปุ๊ดอืม เห็นหูหน่อยเด้ นอนนะบ่ อยากนอนแล้ว เอาคันหูคันหู บายบายสบายบายบายถูก่อนถูก่อนถูบายลงก่อนถู ถู ถู ถูลูกถูเออ บายบายไปเด้อไปลงเด้อ อืมอืมอืม